สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อมอีกแล้วนะคะ ที่ร้าน Number One Badminton นะคะ ร้านของเราอยู่ที่สแกงามซอย แปด นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ็น แบดมินตันนะคะ ชนิดของ เอ็น ขนาดของ เอ็น แล้วก็การขึ้น เอ็น นะคะว่าในรูปแบบที่จะขึ้น สอง ปม สี่ ปม การเว้นโปรหรือไม่เว้นโปร แล้วก็การขึ้นจำนวนปอนด์ว่าจะเหมาะกับนักกีฬาประเภทไหนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวรอรับชมได้เลยค่ะ ชนิดของ เอ็น นะคะที่อ้อมจะมาเสนอนะคะ อย่างแรกก็คือ เอ็น เส้นขนาด ศูนย์จุดหกหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหกหก นะคะ ก็คือจะเป็น เอ่อ อยู่ในลูปของ เอ็น เส้นเล็กที่ตัวสปริงค่อนข้างดี อันนี้จะเหมาะกับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่นะคะ ผู้ที่หัดเล่น เพราะว่าเวลาที่ออกตีจังหวะลูกไปแล้วอะค่ะ ลูกมันจะไปได้ไกลกว่าที่เอ็นจะเส้นใหญ่กว่านี้ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือเขาจะขาดง่าย แล้วก็การควบคุมลูกค่อนข้างที่จะควบคุมยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ ไม่ค่อยมีกำลังแขน อันนี้ก็จะเหมาะอยู่ค่ะ เพราะว่าการที่จะออกแรงลูกอะค่ะ มันสามารถไปถึงหลังได้ง่ายกว่าสำหรับเส้นใหญ่ และเอ็นขนาดถัดไปนะคะ ที่อ้อมจะมาแนะนำนะคะ ก็คือขนาด ศูนย์จุดหกเจ็ด ถึง ศูนย์จุดหกแปด มิลนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้จะเหมาะกับผู้เล่นที่เล่นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ที่มีกำลังแขนในการส่งลูกแบดอยู่แล้วนะคะ ตัวหลักของเอ็นชนิดนี้นะคะ ก็คือจะขาดค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ก็คือจะมีความทนนิดนึง ส่วนการควบคุมลูกก็ค่อนข้างที่จะควบคุมขึ้นมาง่ายขึ้นค่ะ แล้วเอ็นขนาดสุดท้ายนะคะ ที่อ้อมจะมาแนะนำก็คือเอ็นขนาด ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ เอ็นชนิดนี้เหมาะกับใครก็คือจะเหมาะกับผู้ที่เล่นเป็นระยะเวลานานมากแล้วก็คือมีความชำนาญสำหรับในการเล่นกีฬาแบดมินตันนะคะ แล้วก็มีกำลังส่งมีข้อมีกำลังแรงข้อมือที่ดีเยี่ยมค่ะ ตัวนี้เอ็นจะทนทานมากๆ และการ control ลูกค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงการขึ้นเอ็นในรูปแบบเว้นโปรกับไม่เว้นโปรนะคะ สำหรับการขึ้นแบบเว้นโปรจะเป็นในรูปแบบนี้เลย การขึ้นแบบเว้นโปรนะคะ เขาจะเว้นกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช่องนะคะ ซึ่งคนที่ตีเขาเขาจะบอกว่าการขึ้นเอ็นแบบเว้นโปรจะทำให้เสียงดังขึ้น โดยที่ จริงๆแล้วอะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นการขึ้นเอ็นในขนาด หกสิบหก อ่ะ ทีนี้เราเราจะรู้อยู่แล้วว่าการขึ้นเอ็น หกสิบหก เนี่ยระดับเสียงมันเป็นยังไง แต่พอเราขึ้นเอ็นแบบเว้นโปรปุ๊บ เสียงมันอาจจะแหลมขึ้น โดยทำที่ให้เราคิดไปเองว่ามันเสียงดังขึ้น แต่จริงๆแล้วอะค่ะ รูปแบบเสียงมันแค่เพี้ยนไปนิดนึงเท่านั้นเอง แล้วข้อเสียของการที่ขึ้นเอ็นแบบเว้นโปร มันก็จะมีก็คือมันจะขาดง่ายกว่าขึ้นเอ็นโดยปกติ เท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็การขึ้นเอ็นแบบไม่เว้นโปรนะคะ ก็จะขึ้น ตามรูตะไก่แบบนี้นะคะ ครบทุกรูเลย แบบนี้ขาดยากแน่นอนค่ะ แล้วต่อไปนะคะ อ้อมจะมาพูดถึงการขึ้นเอ็นในรูปแบบ สอง ปมกับ สี่ ปมนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง ตามที่คุยกับช่างขึ้นเอ็นนะคะ ช่างขึ้นเอ็นแจ้งว่าการขึ้นเอ็นสองปม อันเนี้ยขึ้นง่าย โดยปกติแล้วขึ้นกันอยู่ประมาณนี้กันอยู่แล้วนะคะ ส่วนการขึ้นสี่ปม สี่ปมมันจะขึ้นยากกว่า แต่ข้อเสียของการขึ้นสี่ปมก็คือเวลาตีจะขาดง่ายกว่านะคะ แต่ว่า ทุกคนจะมีความเชื่อว่าการขึ้นสี่ปมระดับความตึงมันตึงกว่ากันมากกว่า แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ความตึงสองปมกับสี่ปมไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ และจำนวนปอนด์นะคะที่จะมานำเสนอนะคะ ก็คือสำหรับผู้เล่นมือใหม่ ที่เพิ่งหัดเล่นนะคะ ก็จะแนะนำอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ สำหรับที่จะต้องขึ้นปอนด์ในระดับนี้ก็เพราะว่ากำลังแรงส่งอะค่ะ มันจะไม่ต้องใช้เยอะเท่ากับนักกีฬาที่เขาเล่นกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะตีง่ายตีสบายขึ้นสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะคะ แล้วก็จำนวนปอนด์ถัดไปที่จะแนะนำก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสาม ปอนด์ถึง ยี่สิบเจ็ด ปอนด์ อันนี้จะเหมาะกับคนที่เล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งมีกำลังก็คือจะอยู่ในระดับกลางๆค่ะ สามารถส่งได้ถึงหลัง มีเทคนิคในการตีขึ้นมานิดหนึ่ง และสำหรับผู้ที่เล่นเป็นระดับมือโปรไปแล้วนะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด ปอนด์จนถึง สามสิบ ปอนด์ขึ้นไป อันนี้จะเหมาะกับคนที่เล่นแบดมินตันมาเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรแล้ว อย่างเช่นพวกนักกีฬา แล้วก็นักแข่งต่างๆนะคะ อันเนี้ยแต่ก็ต้องขึ้นดูตามสเปคไม้ของนักกีฬาแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าสเปค สเปคไม้ของแต่ละคนนะคะ ขึ้นได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ต้องดูที่ด้ามไม้ของตัวเองด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นกีฬาแบดมินตันกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่านึกถึงสินค้าแบดมินตันให้นึกถึงร้าน Number One Badminton นะคะอ๋อแล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ การขึ้นเอ็นแบดมินตันขึ้น สิบ ไม้ เราแถมให้ฟรี หนึ่ง ไม้ค่ะ หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ มาขึ้นเอ็นที่ร้านเรากันนะคะ